กดยังไง
เกิดละ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยว เที่ยวร้านซ่อมรถตุ๊กๆแถวนครสวรรค์
เย้เราเจอแล้วนะคะ
นี่แหละแม่ตุ๊กตุ๊กดูเลยตาแดงชอบ
ฮะ
เดี๋ยวเรามาเดินกัน
มันเป็นไปเยอะเลย
เดินมั้งใช่เปล่า
เฮ้ยนี่ไงมันสูตรรวมรถตุ๊กตุ๊ก
เนี่ยร้านข้างหน้า
นี่นะ
อืมมีร้านเดียวในจังหวัดนครสวรรค์เลยที่เขารับซ่อมรถตุ๊กๆเนี่ยเยอะมากเลย
มันหนังสือเป็นนี้ไหมอืมตอนไหนของตาแดงลูก
จะโดนรถไฟ
โอ้ยก็อยู่เนี่ยเลยก็ไปดูนี่ก็ได้
ฮะ
แต่ว่าเราจำรถเขาไม่ได้นะ
ทะเบียนสามอ่ะ
มันแน่เลยอ่ะศูนย์สามมันจะหาข้าง
ใช่หรือ สามเก้า ร้านนี้รับซ่อม รถตุ๊กตุ๊ก เฮ้ย
นี่เหมือนสุสานรถเลยแต่มันไม่ใช่ไงคือเขามารอซ่อมอยู่ ที่เนี่ย ที่เดียวในจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ ที่เขารับซ่อมรถตุ๊กๆอ่ะเดี๋ยวฝีมือเขาระดับประเทศ
แต่ซากเยอะมากเลยนะ เราจำรถเขาไม่ได้ไงเราก็ต้องไปถามเจ้าของ
แล้วพ่อเขาว่ายังไงอะคะ
ก็อีกอาทิตย์นึงก็เสร็จแล้ว
อ๋อเหรอคะพอดีว่าหนูสงสัยว่าเขามาซ่อมตั้งนานแล้วไม่เห็นได้ขี่สักที
นี่
มันมีปัญหาอะไรอะ
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โอเค
อ๋อ
อ๋อจำไม่ได้ลูกแดง
ลูกตาแดง
พ่อเขาบอกว่า
นี่สวัสดีครับ แล้ว
จำไม่ได้
รถพ่อเขาเป็นไงบ้างอะ
ไปแต่งแล้ว
อ๋อเขาไปทำสีไว้เหรอครับ
ก็แต่งให้แกไปให้ก็คือให้รถคันนั้นไปขี่แก
นั่นนะสิ
อืม
ผมว่า
เขาบอกว่ามานานมาก
มันก็เสร็จแล้ว นี่แหละคันนู้นน่ะนี่คันนี้แหละสีนิ้วอะไรแกไปเดี๋ยวก็เสร็จ
ได้เสร็จแล้ว
เครื่องเครื่องทำให้แกไป
อ๋อ
มีอะไรก็ใส่ใส่ให้แกไปไม่ได้อะไร
อ๋อทำไมมันแล้วมันจะเสร็จทันเหรอคะ
อ่าอาทิตย์ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่านิดนิดๆอ่ะ
นี่โครงหลักโครงสร้างหลักเขาเสร็จหมดแล้วสีนี่
มาแล้วอันปกติก็ไม่ไม่ได้ภาพนี้ก็แต่งให้แกไป
ไม่ของแกเก่ามากเลย
พ่อเขาไม่ดูแลคราวนี้เขาก็บอกเขามาซ่อม
แล้วแกก็ดูแลมานานแล้ว
มันนานเกิน
เพราะว่าพี่แดงเขาก็โอ้โหเก่าแก่กันมาแล้ว
เขาก็ไม่ค่อยได้ได้พองอะไร